ของเราอยู่แล้วครับ ไม่เล่น ปล่อยให้กับนฤบดินทร์เปิดตัดเข้ามาลูกนี้มีโอกาสได้ยิงโอ้โห 2-0 เลยครับโอ้กดเต็มเลยครับธีรศิลป์แดงดาโอ้โหลูกนี้เนี่ย
ต้องบอกว่ามีโชคนิดหน่อยครับ
มีโชคนิดๆเลยครับ
ใช่ใช่ครับ จังหวะถลำไปแล้วนะครับแนวรับของอัฟกานิสถานเองก็ถลำเหมือนกันธีรศิลป์ซัดไม่เหลือเลยครับจังหวะนี้ไทยนำ 2-0 นะครับ เกมยกเลิกไม่ยกเลิกไม่รู้แต่ไทยนำ 2-0 แล้วครับตอนนี้
เห็นอย่างนี้ก็ไม่ควรยกเลิกแล้ว
ใช่ครับใช่ คือแต้มอาจจะได้ด้วยนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าความมั่นใจก็จะมาด้วยดูครับวางบอลยาวมาที่คนที่ล้ำหน้าอย่างปกก้าเนี่ยไม่เล่นนะครับแล้วไปเหมือนไปชนกับผู้เล่นของอัฟกานิสถานครับพอเปิดเข้ามาเนี่ย ถลำนะครับกับตันทีมอย่าง ซาทุกย่าเนี่ยครับนี่ครับถลำไปปุ๊บธีรศิลป์ไม่จับเลยครับซัดเลย
คือต้องย้อนกลับไปดูเหตุการณ์ของ โปเก้าอนันต์ด้วยคือไม่ล้ำอยู่ในตำแหน่งที่ล้ำหน้าจริงนะครับแต่ว่าพอหมุนตัวกลับมาเล่นบอลเนี่ยแล้วไปชนกับตัวรับของแนวรับอัฟกานิสถานนะก็ต้องดูว่า
ใช่ครับ
ผู้ช่วยผู้ตัดสินก็มองว่าอาจจะไม่มีส่วนกับการได้ประตูถ้าดูไปก็ ต้องดูให้ละเอียดสักนิดนึง
ครับแล้วเปลี่ยนเลยครับ